Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักที ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม ให้รู้สักที
วันนี้เรารู้สึกว่าเราแบบยมมากทุกคนดูใต้ตาสิ ช่วงนี้แอบเหนื่อยมากขอกำลังใจหน่อยจะร้องไห้เหนื่อยจะได้ไปอำลาแล้วเสาร์นี้ ใช่เสาร์นี้เราจะเจอกันแล้วทุกคน งานจับมือ เอาจริงมันแบบใจหายเหมือนกันนะ แบบว่าครั้งสุดท้ายแล้วแต่ว่าคือทุกคนไม่ได้เป็นอะไรนะ คือร้องไห้ทำไม <laughs> ฉันร้องไห้ทำไมอะ ทุกคนไม่ได้เป็นอะไร เขินเลยอ่ะ ฉันมีน้ำตาไหลเป็นจำนวนมาก ทุกคนปาของขวัญ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อน ร้องไห้แล้วปาของขวัญเหรอ โอ๊ย ไม่รู้เหมือนกันทำไมร้องไห้ มันจะออกแล้วมั้ง แบบ ทุกคนไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แป๊บนึง คือหน้าแดงมาก เดี๋ยวก่อน <laughs> ตาแดงหมดแล้วเขินอะไม่ได้เราต้องเก็บน้ำตาไว้คอนเสิร์ต <laughs> ใครมาคอนเสิร์ตเจอกันนะคะ กลายเป็น cry baby ไปแล้ว จริง กลายเป็น cry baby ไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ นี่เลิกร้องแล้ว พอจบ งานจับมือมาเจอกันนะคะทุกคน อยากให้เป็นแบบว่าความทรงจำดีๆ ร่วมกันครั้งสุดท้าย ก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบว่าตามกันมาตลอดแบบว่า6 ปีอะไรเงี้ย ใช่เอาจริงมันก็แบบหลายอย่างแบบว่าผูกพันกับทุกคนมากในงานจับมืออะไรเงี้ยแบบว่าบางคนเราได้คุยกันแบบนานๆก็งานจับมืออะไรอย่างงี้แบบว่าบางคนมาจับรอบพิเศษนู่นนี่ก็แลกเปลี่ยนชีวิตกันอัปเดตต่างๆนานาก็งานจับมือก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็มาคุยกันเยอะๆนะคะ ใช่ก็คุยกับทุกคนด้วยรุ่น2ทุกคนเลยเขินมากเลยอะ <laughs> คืองงมากแบบอ่อนไหวทำไมอาจจะดึกแล้วด้วยแล้วก็เพิ่งกลับมาจากซ้อมด้วยอาจจะแบบเหนื่อยๆซ้อมช่วงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแค่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เจอทุกคนด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกับทุกคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอาดีมันก็แบบว่า เออไม่ค่อยได้เจอทุกคนด้วยแหละช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบไม่รู้อ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ <laughs> มันแค่กลัวการจากลามั้งพูดไม่ถูกเหมือนกันแบบไม่รู้ว่าทุกคนยังจะอยู่กับเราอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันเป็นฟีลแบบคือมันแค่เป็นความคิดแบบว่าปุ๊บเข้ามาเฉยๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีอะไรทุกคน มันหนูว่ามันเหนื่อยด้วยแบบเราแบบช่วงนี้ซ้อมเยอะด้วย เดี๋ยวต้องไปมหาลัยอีกอะไรเงี้ยมันคงแบบมันอาจจะมีหลายเรื่องมันก็เลยทำให้เราแบบเซนซิทีฟหรือเปล่า คือไม่ได้อยากร้องเลย <laughs> มันมาเองอ่ะ <laughs> โดยไม่มีสาเหตุด้วย เรายังมีคาร่าไงเดินด้วยกันไปต่อยาวๆเลยขอบคุณครับสงกรานต์ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะ เอาจริงป้าคือแบบหนูว่านั่งคุยอยู่กับน้องกับแม่อะไรเงี้ยว่าแบบกับเพื่อนด้วยว่าแบบว่าเพื่อนในวงด้วยหรืออะไรเงี้ยว่าเราอ่ะไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์กันมาแบบว่าเล่นที่แปลว่าเล่นอ่ะมาเกือบ10 ปีแล้วของหนูว่าฟังดูมันเหมือนเยอะมากแต่ว่ามันเกือบ10 ปีจริงๆเพราะว่าตั้งแต่เข้าวงอ่ะก็คือไม่ได้เล่นสงกรานต์เลยที่แบบออกไปข้างนอกไปสาดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนก่อนหน้าที่จะเข้าวงก็ไม่ได้เล่นด้วยมั้งเหมือนจำได้ว่าตอนที่หนูอยู่หัวหินอ่ะอยากเล่นสงกรานต์มากแล้วมันจะมีแบบปาร์ตี้โฟมหน้าห้างอะไรเงี้ยแล้วคืออยากเล่นมากแล้วป้ามาก็จะบอกว่ารอให้หนูโตกว่านี้ก่อนไหมคือเขาก็คงกลัวว่าแบบเราจะไปลื่นในนั้นหรือเปล่าเพราะมันคือปาร์ตี้โฟมแล้วมีแต่แบบวัยรุ่นเล่นเขากลัวว่าเราแบบตัวเล็กๆก็จิ๋วก็จิ๋วจะไปสู้แบบพี่ๆได้ยังไงเดี๋ยวโดนทับนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ให้เราเล่นเราก็โอเครอก็ได้รอโตก่อนรอน้องฟอนโตก่อนน้องฟอนจะไปเล่นปาร์ตี้โฟมปรากฏน้องฟอนโตปุ๊บน้องฟอนเข้าวง <laughs> ก็เลยไม่มีโอกาสได้เล่นปาร์ตี้โฟมก็หวังว่าปีหน้าคาร่าเราจะมี festival หรืออะไรอีเวนต์ต่างๆให้เราไปโชว์แล้วก็ไปเล่นน้ำกับทุกคนบนเวทีคืออยากมากคือแบบนั่งคุยกันในกลุ่มแบบแบบเอ้ยแบบมีใครสักคนในคาร่าส่งมาบอกว่าเอ้ยแบบอยากขึ้นไปเต้นอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบว่าเล่นอะไรแบบนี้บ้างเนาะแบบปีหน้าหวังว่ามันจะมีวันนั้นนะคะแล้วเล่นสงกรานต์กับทุกคนปีนี้ก็ไม่ได้เล่นก็คือรุ่นสองคุยกันว่าทุกคนจะแบบมาซ้อมอะไรอย่างงี้แบบทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติบางคนเขาแบบว่าจองทริปไปนานแล้วหรือว่ามี plan จะกลับบ้านก็กลับแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าใครยังไม่มี plan ก็ทุกคนก็จะแบบโอเคเราจะแบบว่าเสียสละสงกรานต์ปีนี้มาซ้อมคอนเสิร์ตกันก็เลยไม่ได้เล่นนะคะแต่เอาจริงถึงไม่ได้ซ้อมคอนก็ยังน่าจะยังไม่ได้เล่นเหมือนกันปีนี้สงกรานต์แต่ปีหน้าอยากเล่นอ่ะปีหน้าจะตั้งเป้าแล้วว่าอยากเล่นสงกรานต์ไม่รู้แหละเล่นที่บ้าน <laughs> ยังไม่ลืมเรื่องงานพี่ว่านคือจะบอกว่าวันนี้คือตอนแรกอ่ะเราจะแบบความลับไว้แต่แบบเห็นมีแบบแฟนคลับแท็กมาหรือว่าพูดในทวิตว่าวันนี้พี่ว่านมีการแบบเกริ่นๆแบบ spoil เป็นน้ำจิ้มไปในไลฟ์วันนี้ที่พี่ว่านไลฟ์กับพี่โอ๊ตว่าจะมีน้องฟอนไปร้อง cover ลงช่อง Soloist นะคะ
ฝากSoloist Music Hub ด้วยเพราะว่าวันนี้ก็มีเพลง cover กับพี่โอ๊ต
นี่
กับตาแชมป์
นี่
แล้วก็มีน้องฟอนต์ด้วย
นี่ นี่
เอ
แถวหน้า
อ
ฟ้อนต์เลยแถวหน้าเลย
ฟอนต์แมน
ฟ้อนต์หัวแถว นี่
ใช่
นี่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 
นะ
ดีใจมากคือแบบว่าตอนรู้อะว่าแบบเฮ้ยจะได้ไปร้องเหรอแล้วคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่เราอะพูดกับแม่ประจำแล้วแม่ชอบพูดว่าฟ้อนม้าอยากให้หนูไปออกรายการอะไรแบบนี้มากเลยอะแบบร้องเพลงอย่างเงี้ย get ไหมว่าเป็นแบบ feel แบบร้อง cover แล้วก็แสงสวยๆแบบ sound ดีๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าเออหนูก็อยากไปออกเหมือนกันมาเออก็รอดูแบบว่าสักวันนึงอาจจะได้ไปก็ได้มั้งสักรายการอะไรเงี้ยก็ชอบพูดกับม้าแบบเนี้ยเรื่อยๆอยู่แล้วม้าก็ชอบพูดตลอดแล้วอยู่ดีๆเฮียก็บอกว่าฟ้อนว่างไหมวันนี้เช็คคิวหน่อยอะไรเงี้ยแบบพี่ว่านจะชวนไปร้องเพลงแล้วแบบว่าเขาก็ส่งมาว่ารูปแบบรายการเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วหนูก็แบบ <laughs> จะได้ไปจริงเหรอเพราะว่าชอบอะไรแบบนี้มากที่มันเป็น feel แบบเออหนูว่าทุกคนก็คงอยากอ่ะเออแล้วมันเป็นครั้งแรกด้วยเอาจริงคือตื่นเต้นมากวันนี้แล้วก็คือพี่ว่านก็ถามว่าอยากร้องเพลงอะไรบ้างแต่ว่าเขาก็จะมีเพลงแบบว่าที่เขาคิดมาแล้วสัก 2-3 เพลงแล้วหนูก็ส่งไปของหนูอีก3เพลงคือแบบคือส่งไปไว้ก่อนแล้วคือเยอะมากสรุปเกือบ10อ่ะเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็พี่ว่านแบบใจดีแล้วชิลมากคือพี่ว่านแบบว่าได้เลยน้องได้หมดน้องอะไรอย่างเงี้ย feel นี้แบบอะไรก็ได้แล้วเขาหนูก็บอกเออเราค่อยไปดูหน้างานว่าแบบเออร้องไหวกี่เพลงเวลานู่นนี่นั่นแล้ววันนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งอยู่นะคะแต่หนูก็แอบเกรงใจเพราะว่าโหมันหลายเพลงเหมือนกันแต่พี่ว่านเขาน่ารักเขาก็เราก็ดูตามเวลาที่มันได้อะเออแต่จะบอกว่าสนุกมากเพราะว่าคือง่ายแบบง่ายมากคือพี่ๆนักดนตรีก็เก่งแบบเก่งมากๆคือเขาแบบ professional มากๆแบบเดียวก็ได้เลยหรือบางทีมันมีบางเพลงที่อยู่ดีๆอ่ะมันก็งอกขึ้นมาตรงนั้นเพราะว่ามีพี่ทีมงานคนนึงพูดว่าถ้าลองเพลงนี้ก็คงจะเพราะนะก็เลยแบบไหนฟ้าลองร้องซิแล้วก็เอาเลยอะไรเงี้ยก็อัดเลยวันนี้ก็มีเหมือนกันแล้วคือจะบอกว่าทุกเพลงคือ one take เท่านั้นค่ะคือซ้อมหนึ่งรอบแล้วก็อัดเลยแล้วก็ไม่มีแก้อะไรทั้งนั้นเลยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากแล้วก็นั่นแหละคือหนูเอาจริงหนูยังไม่ได้ฟังด้วยซ้ำว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าก็ฝากด้วยนะคะใครที่บอกอยากฟังเสียงฟอนเตรียมฟังเหมือนพี่ว่านอ่ะเขาก็พูดว่าเหมือนแบบว่าเหตุเกิดจากวันนั้นที่ไปไลฟ์แบบมีเพื่อนเมื่อพร้อมแล้วเหมือนแบบมันก็มีแบบว่าร้องเพลงนิดหน่อยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยโอเคนะฟอนแบบเขาอะเหมือนเขาบอกว่าแบบคนอะอาจจะติดว่าแบบเธอแบบเป็นคนแบบน่ารักอะไรเงี้ยแต่จริงๆเธอแบบว่าร้องเพลงได้ด้วยคนยังไม่เห็นว่าเธอร้องเพลงได้พี่อยากให้คนเห็นเยอะๆอะไร feel ประมาณนั้นคือคำพูดอาจจะไม่ได้เป๊ะประมาณนี้แต่เขาพูดประมาณนั้นว่าแบบแล้วเราฟังแล้วเรารู้สึกดีใจมากนะที่แบบวันนั้นเราแบบไม่สบายด้วยซ้ำอะแล้วคือตอนก่อนไปอัดวันเนี้ยคือแบบกลัวมากว่าแบบเราจะเหมือนวันนั้นไหมแบบจะไม่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ว่านชมเก่งว่าแต่พี่ว่านน่ารักมากอะพี่ว่านคือเหมือนพี่ชายคนหนึ่งอะแล้วก็แอบ spoil ว่ามีเพลงหนึ่งไม่ได้ร้องกับพี่ว่านแค่คนเดียว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.